ฟ้าหรือฝน ลงโทนี่มันมีชงกาแฟไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่ของเธอตรงนี้นะ ลมจะเทมาเพียงใด สวัสดีนะคะ อืม ต้มมาแล้วนะคะนี่กาแฟเรียกหม้อหมูค่า โทนี่ get away ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวัน อดแรงฟ้าเมื่อเราพลัน ฝนคงผ่านเลยไป เนี่ยชงเป็น แคปปูชิโน่ร้อนแล้วกันนะคะ จริงๆจริงๆชอบกาแฟเย็นนะแต่ว่า น้ำแข็งเพิ่งมาส่ง <laughs> มาส่งเมื่อกี้นี่อันนี้ก็เตรียม อะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยขี้เกียจไปตากน้ำแข็ง กินร้อนก็ได้วันนี้อากาศครึ้มๆ อุณหภูมิเย็นลงแล้วก็ครึ้มตั้งแต่เช้าเมื่อคืนฝนน่าจะตกนะคะ ช่วงนี้อากาศน่าจะแปรปรวน ในขณะที่ พื้นที่ ของไทยในขณะที่ประเทศไทยหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจาก แผ่นดินไหวที่พม่านะคะรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมานะ แปดกว่า ความรุนแรง ก็ เดี๋ยวค่อยคุยเนาะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจน่าสงสารนะคะผู้ได้รับผลกระทบ ประเทศพม่าเขาก็หนักนะตึกเขาก็ถล่มทั้งตึกเลยนะของเราก็ถล่มที่ รุนแรงที่สุดก็เป็นตึกสตง มูลค่า สองพัน กว่าล้านที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยนะคะ โอ้โหแล้วก็ ซ้ำร้ายกว่านั้นก็มี ผู้บาดเจ็บคนงานนะ บาดเจ็บ ตัวเลขล่าสุดเมื่อตีห้ากว่าๆเมื่อเช้านี้ก็ โทนี่โทนี่เดทเก้าราย บาดเจ็บที่ต้องนำส่งโรงพยาบาลน่ะเก้าแล้วก็สูญหายเจ็ดสิบเจ็ดนะคะสูญหายนี่คืออยู่ใต้ซากนะ แล้วก็เขากำลังใช้ ทีมสรรพกำลังในการค้นหาก็คือใช้โดรนใช้ เครื่องมือเทคโนโลยีในการสแกนนะคะก็ถ้าเจอเป็นสีดำนี่ก็คือแสดงว่า เสียชีวิตนะคะ แต่ถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยก็คือยังมีชีพจรยังมีลมหายใจอยู่ก็จะพยายามเขาก็พยายามเร่ง นะ เจ็ดสิบเจ็ดรายนี้ก็ภาวนาว่าขอให้เป็นผู้รอดชีวิต ทั้งหมดเลยนะคะแต่มันก็มีความ เป็นไปได้ยากเพราะว่ามันมี ตึกมันมันสูงเนาะ สามสิบกว่าชั้นอ่ะมันก็ถล่มแล้วก็ เอ่อซากต่างๆนะคะ อืม อืมน่าสงสารเนาะบางคนก็สูญเสียไปทั้งสามคนเป็นพี่น้องกัน เป็นครอบครัวเดียวกันเพราะว่าเขาไปทำงานน่ะนะ ทำงาน เป็นคนงานก่อสร้าง บางคนก็เป็นเด็กไปฝึกงานนะเด็กอายุสิบแปดปีคนหนึ่งไม่รู้เจอหรือเปล่าไม่รู้เจอหรือยังนะช่างไฟเพื่อนเขารอดแต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังติดต่อไม่ได้นะคะ ก็ เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าน่าเห็นใจนะคะ สาเหตุหลักๆก็จากรอยเลื่อนสกายในพม่านะรอยเลื่อนสกายหรือเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าสเกียงแต่ว่าคนพม่าเขาออกเสียงว่าสกายเป็นรอยเลื่อนเป็นเขาเรียกว่ายักษ์ละยักษ์ที่หลับไหลในพม่านะ ยาวตั้งแต่เหนือจดใต้นะหนึ่งพันสองร้อยกิโลเมตรคุณผู้ชมไม่ใช่หนึ่งพันสองร้อยเมตรนะคะ หนึ่งพันสองร้อยกิโลเมตร โอ้โห มันถ้าเทียบเป็น พื้นที่มันกี่จังหวัดเนี่ยครอบครอบคลุมความยาวนะ โทนี่โทนี่ sit sit โอ้ก็อย่าถ้ายุ่นวายนี้จะไม่แชร์นะไม่ให้กินด้วยนะ เด็กพวกนี้ กินแล้วก็วุ่นวาย ก็เลย เนี่ยคอนโด ในกรุงเทพนะก็ เสานะ เอ่อ คอนโดหลายคอนโดที่ในกรุงเทพนะก็ อพยพผู้คนออกแล้วก็ห้ามเข้าอยู่อาศัยนะเพราะว่ามันมันมีรอยร้าวที่เสาปูนอะนะมัน ด้วยแรงสั่นสะเทือนที่มันรุนแรงมันทำให้ปูนกระเทาะออกแล้วมันเหลือแต่เหล็กเส้นเหล็กเส้นใน โครงสร้างของเสานะคะ เขาก็เลยเกิดความ เขาก็เลยระวังว่ามันจะ เสาเอ่อมีโอกาสที่จะตึกถล่มลงได้ทุกเมื่อนะคะพวกที่อยู่คอนโดก็น่าเห็นใจนะชั้นสูงๆอะไรเงี้ยยัง ไม่ว่าชั้นสูงหรือชั้นล่างเนี่ยถ้าเกิดรอยร้าวหรือว่าเสามัน ปูนมัน กระเทาะออกอะเนาะมันก็มีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้น ก็น่าเห็นใจนะคะก็วิ่งหนีตายกันออกมาแล้วก็ลืมกระเป๋าตังค์อะไรก็ลืมได้แต่เขาก็จะไม่ลืมสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงไว้นะหมาแมวอะไรพวกนี้ น่าเห็นใจน่าสงสารเนาะ เอ่อแต่มีตึกหนึ่งอ่ะตึกที่สูงที่สุด ในกรุงเทพสมัยก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ามีสถิติสูงกว่านี้หรือเปล่าตึกใบหยก ตึกใบหยกคุณผู้ชมเป็นที่น่าอัศจรรย์นะคะ ไม่มีแม้แต่รอยร้าวนะข่าวมีคนมารีวิว หลังที่เกิดสถานการณ์หลังที่เกิด สถานการณ์แผ่นดินไหวนี่นะ ตึกใบหยกแม้แต่กระจกก็ไม่ร้าวเขาบอกว่ามันเป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแกร่งมากนะคะ ด้วยวิศวกรรมที่เขาออกแบบต่างๆเขา ออกแบบไว้เผื่อนะเผื่อมีสถานการณ์แผ่นดินไหวอยู่แล้วนะคะเพราะตึกมันสูงยิ่งตึกสูงเท่าไหร่นะแรงปะทะอะไรมันก็จะโดนเยอะใช่ไหม เอ่อเขาบอกว่าตอกเสาเข็มลงไปข้างล่างอ่ะใต้พื้นดินอ่ะ หกสิบกว่าเมตรนะคะก็เทียบเท่ากับว่าโครงสร้างล่างน่ะ สูงเท่าๆกับตึกเนี่ยสี่ห้าชั้นเลยนะ ตึกใบหยกก็เลยเป็นตึกที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ยังไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ เออก็เป็นที่ น่าอัศจรรย์นะคะมนุษย์เราก็ทำได้ขนาดนี้เนาะ แต่ใดๆก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยกับผู้สูญเสียนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนาะ มันก็จะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เกิดจากรอยเลื่อนนะรอยเลื่อน นะถึงเราไม่มีแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเขามีเนี่ยแล้วมันเกิดอ่าเกิดรุนแรงเนี่ยมันก็กระทบกับเรานะคะหรือว่าโลกร้อนหรือว่าสภาวะสภาวะความแปรปรวนต่างๆของโลกนะคะมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะ อืม อ่ะเดี๋ยวจะเครียดไปกันใหญ่เรามาหาอะไรรองท้องกันก่อนนะ จะเที่ยงละอันนี้ วันหยุดก็ได้กินสายเหมือนเดิมอาชงเป็นคาปูชิโน่ร้อนนะ มี เอ่อ นมข้นหวานกับเหยาะเกลือไปก้นแก้วแล้ว จริงๆชอบดื่มกาแฟเย็นนะแต่ว่านี่อากาศครึ้มๆแล้วก็น้ำแข็งเขาเพิ่งมาส่งช่วงใกล้ๆเที่ยงนี่ก็เลย ชงเป็นเมนูร้อน อืมกินเม็ดของเธอน่ะมีบุญ กินเม็ดเดี๋ยวมีเอาขนมให้อีก วุ่นวายแต่เช้าโดนดุแต่เช้าด้วยขาถลอกปอกเปิกปล่อยออกมาไม่ได้เลยเผลอไม่ได้ก็จะไปวิ่ง แผลแถดแถดไปแถวโซนซีเมนต์แล้วก็เป็นแผลถลอกปอกเปิกนี่ ได้แผลทุกวี่ทุกวัน เดี๋ยวมีเอาขนมให้กินอย่าเพิ่งวุ่นวาย มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะ อ่าได้อะไรมากินนี่ข้าวหลาม ข้าวขาวกับ ข้าวก่ำ เอาข้าวหลามนี่ก็พอแก้ขัดได้อยู่นะคะแต่เจ้าที่อร่อยที่เคยเดินทางไปซื้อนะ ก็ทำวันไหนอันนั้นอร่อยจริงๆ เผาใหม่ๆแล้วก็ มันก็อร่อยอ่ะแล้วก็ถูกมาก <laughs> ถูกมาก กระบอกละสามสิบกระบอกเริ่มเลยไปซื้อกระบอกละสามสิบห้าสิบ อืม มันก็พอได้อยู่ ว่าอันนั้นอร่อยกว่า อ่ะ หนึ่งส่วน มากินด้วยกันนะคะ มีข้าวหลามมี หมูหวาน แล้วก็มี สังขยาฟักทองไข่ กินไปก่อนพอประทัง <laughs> เดี๋ยวก็หากินไปเรื่องเป็นราว กินเสร็จแล้วก็จะไปให้อาหารพวกเจ้าเปปเปอร์ หมาที่ถูกทอดทิ้งนะ อืม